เคยสงสัยไหมว่าสุนัขที่เราเลี้ยงไว้เล่นด้วยทุกวันเนี่ย นอกจากจะน่ารักขี้อ้อนแล้ว ยังทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุนัขทหาร พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนสี่ขาในสนามรบ แต่เป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตคนนับพันได้เลยทีเดียว สุนัขทหารเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด เพื่อทำภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่ดมกลิ่นหาระเบิด ค้นหาผู้รอดชีวิต ไปจนถึงลาดตระเวนและคุ้มกันทหารในสนามรบ ความสามารถในการดมกลิ่นของพวกเขานี่เหนือมนุษย์มากๆ สามารถตรวจจับวัตถุอันตรายที่ซ่อนอยู่ได้อย่างแม่นยำ ทำให้ทหารปลอดภัยจากกับระเบิด หรือผู้ก่อการร้ายที่แอบซ่อนตัวอยู่ได้ ที่สำคัญคือ สุนัขทหารเหล่านี้ไม่ได้ทำตามคำสั่งอย่างเดียว แต่พวกเขามีสัญชาตญาณและไหวพริบในการตัดสินใจเฉพาะหน้าได้ด้วย ลองนึกภาพสถานการณ์ที่ทหารกำลังเดินลาดตระเวน แล้วสุนัขทหารตัวหนึ่งเกิดแสดงท่าทีผิดปกติ นั่นอาจหมายความว่ามีอันตรายซ่อนอยู่ข้างหน้า พวกเขาจะเตือนภัยให้ทหารรู้ตัวก่อนที่จะสายเกินไป เรื่องราวความกล้าหาญของสุนัขทหารมีให้เห็นมากมาย อย่างเช่นสุนัขที่ชื่อลูก้า ที่เคยประจำการในอัฟกานิสถาน เธอช่วยตรวจหาระเบิดได้กว่า สี่ร้อย ครั้ง โดยไม่เคยพลาด จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอถูกระเบิดเอง แต่ก็รอดชีวิตมาได้ และได้รับการยกย่องเป็นวีรสตรี นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเสียสละและความกล้าหาญของพวกเขา ข้อดีของการมีสุนัขทหารในสนามรบ ไม่ได้มีแค่เรื่องความปลอดภัยเท่านั้น แต่พวกเขายังช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารด้วย การได้เห็นเพื่อนสี่ขาที่ซื่อสัตย์และพร้อมปกป้องทำให้ทหารรู้สึกอุ่นใจและฮึกเหิมมากยิ่งขึ้น สรุปแล้ว สุนัขทหารไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเพื่อนร่วมรบที่กล้าหาญและเสียสละ พวกเขาช่วยชีวิตคนนับพันในสนามรบ และสมควรได้รับการยกย่องในฐานะฮีโร่ตัวจริง ถ้ามีโอกาสลองศึกษาเรื่องราวของสุนัขทหารเหล่านี้ดู แล้วคุณจะเข้าใจว่าความรักและความภักดีของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน